เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบนาฬิกาห้านาทีนายกรัฐมนตรีเสนออาเซียนซัมมิตตั้งกองทุนอาเซียนรับมือกับโควิด สิบเก้า ถอดบทเรียนรับความท้าทายใหม่ในอนาคต สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีประชาชนอดเยียวยาเงิน ห้าพัน บาทแห่รวมตัวที่กระทรวงการคลังด้านปลัดลงพื้นที่แจงต้องยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์ สิบเก้า เมษายน สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาปรับขึ้น ห้าร้อยห้าสิบ บาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีกระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมแจกถุงซิปอเนกประสงค์พร้อมแอลกอฮอล์สเปรย์ลดและป้องกันการแพร่เชื้อให้ประชาชนหลังรับมอบกว่า หนึ่งล้านใบจากภาคเอกชน ล่าสุด สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งลงนามคำสั่งเด้งผู้การเมืองนนท์ไปปฏิบัติราชการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคาดพิษจับบ่อนไฮโล เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup